ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมครับ THERacbee CH ทุกคนก็หายไปนานเลยนะครับกับซีรีส์ปั้นไอดีใหม่ไปสู่เทพ กับบากิอันต้านะครับจะเป็นยังไงแล้วก็ไปดูกันเลยครับ ร้านนัมมี่สตอร์ร้านรับบริการเติมเกม LINE Rangers ผ่านระบบ ID Pass ราคาถูก 988 รูบี้เพียงแค่ 799 บาทเท่านั้น อีกทั้งยังมีการขาย ID เกม LINE Rangers ป้ายเหลืองราคาถูก และมีกล่องสุ่มราคาถูกไว้ลุ้นโชคกันอีกด้วย กรอกโค้ดบนหน้าจอนี้รับไปเลย7 point ก็อย่าลืมไปอุดหนุนร้านนัมมี่สตอร์กันเยอะๆนะทุกคน อันนี้เป็นเพจเจ้าของร้านนะครับ ถ้ามีปัญหาก็ทักไปหาเขาได้นะครับ เข้าเกมมานะครับ มันก็ผ่านไปเกือบ2 สัปดาห์แล้วนะทุกคนกับซีรีส์นี้มันก็พัฒนาไปไกลอยู่แล้วมั้ง <laughs> ผมก็ได้ครับรวบรวมวัสดุครับอุปกรณ์ในการอัพปากิเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน โอเค สิ่งที่ผมหายไปนานมากกับ YouTube ครับก็คือ
ฉันคนที่รักเพียงแต่เธอ
มันก็ประมาณนั้นแหละครับกับสิ่งที่ผมหายไปเนาะโอเคครับงั้นเราไปอัพบากิกันเลยนะครับ โอเคครับมาอัพบากิกันดีกว่าครับมีกบดาวไม้อยู่12ตัวครับก็ใส่ลงไปเลยใส่ไปเลย มีเท่าไหร่ก็ใส่ไป นี่โชว์กบ <laughs> ผมโชว์กบอยู่โอเคครับก็ใส่มาเลยครับ5ตัวแรกไปเรียบร้อย โอเคครับ ครับก็มาตัดตอนที่ใส่เสร็จเลยโอเคครับเรียบร้อยครับก็เดี๋ยวใส่เลเวลหน่อยละกันโอเค ก็มันได้เท่านี้อ่ะ195 <laughs> มันได้เท่านี้แหละครับ โอเคครับก็เดี๋ยวเราครับจะไป เล่น PVP กันเลยนะครับผมก็มาดูความอันแข็งแกร่งกับปากิของผมนะครับจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ โอเคครับเข้า PVP มาครับก็มาจับคู่กันเลยครับโอ้ทีมแรกไม่ไหวมีชินจังด้วยไม่เอา <laughs> โอเคทีม2ไหวอยู่ครับชิวๆเลยแหละบอกเลยโอเคกดเข้าไปเลยครับก็กด player playing อะไรอ่ะนั่นแหละกดไปเลยครับปากิลุยเดียวอีกแล้วฮะเตะต่อยฮะก็นั่นแหละ ครับตอนนี้ครับผมเร่งสปีดนะทุกคนก็มันอาจจะ ไวมั่งครับผมแบบไม่ได้โปรนะไม่ได้โปร <laughs> เรียบร้อยครับปากิครับ ต่อสู้กับเพื่อนเลยนะประเด็นอะ <laughs> โอเคครับแต่ไม่ได้ถ้วย ครับมาครับแมตช์ที่2แมตช์ที่2เวล95โอ้โห ไปดูกันครับว่าผมจะไหวหรือเปล่านะ เปิดมาครับบากิสร้างโลกกันก่อนเลยครับโคจิโร่โอเคต่อยครับ โอ้โห <laughs> ดุจัดครับแบบนี้จะไหวหรือเปล่าอุ้ยบากิไหวไหมลูก <laughs> เอาบากิครับต่อยฮะต่อยจะไหวหรือเปล่ามาดูกันครับ เอาแล้วครับบากิผม ครับ เตะต่อยเตะต่อย นี่ผมต้องเล็ง <laughs> ผมต้องเร่ง คูณ2นั่นแหละครับ บากิผม เอาละโดนแปรสภาพละเอากลับมาเป็นเหมือนเดิมละเอาตายหมดละ โอ้โห ดูเดือดจัดละแมตช์นี้ เอาละ buff ครับ ไม่ไหวบากิบอก buff อีกรอบหนึ่ง buff ครับ เตะหรือเปล่า เรียบร้อย ผมใส่อัตราใช้ skill บ่อยไปหน่อยนะ 40% ได้ละมั้ง ก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่ buff ครับ เตะ โอ้ย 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 เอาเรียบร้อย เตะ อุ้ย โหดอยู่นะ <laughs> อุ้ย โหดอยู่นะ เอา หาย หาย หายหมดแล้ว <laughs> หายหมดแล้ว โอ้ ก็เลเวล 95 ด้วย ป้อมมันตีแรงบวกออกไปครับ เอา hunter ขึ้นแล้วครับ จะเจ๊งเลยหรือเปล่าบากิผม เอาเรียบร้อยครับ ตาย ตายกันแล้วนาวแล้วครับ บากิ ไม่ใช่เขานะครับ เรานี่แหละตายแล้วนาว <laughs> โอเค โอเคครับ มาแล้ว ภาคแบบสุดมัน โอเค เอาเป็นเห็ดไปเรียบร้อยครับ บากิผม เอาแล้วครับ จะไหวหรือเปล่า มาดูกันนะบากิ เอาแล้ว buff อีกแล้ว buff อีกแล้ว ก็ไม่ไหวครับ ก็กดเริ่มใหม่ <laughs> ไม่ไหวจริงๆ แมตช์เนี้ย เดือดมาก มาดูคู่ต่อไปกันดีกว่าครับ ชูนะริมิรุครับ โอ้ ริมูรุใช่ไหม ไม่ใช่ริมิ ไม่ใช่ริมิรุนะ เห็นคนดูคอมเมนต์กันว่าริมูรุนะ ผมอ่านชื่อผิดอะ ขอโทษด้วยครับ กับเดียโบเหมือนกัน ตอนแรกผมอ่านว่า เดียเบลใช่ไหม ผมอ่านว่าเดียโบ เดียโบก็ได้ ริมูรุมาแล้วครับ มาแล้วต่อยครับ โอ้โห ริมูรุปาดทีเดียว ริมูรุ ปาดทีเดียวครับ บากิผมหายทั้งแถบ เอ้า แช่น้ำแข็งทัน ไม่ทันแพ้นะเมื่อกี้ โอเค อ๋อแล้วครับ บากิผมลุยเดียวโซโล่ โซโล่แล้วชูนะเรียบร้อย ต่อยครับ โอ้โห ฝั่งนู้นอะใส่เกียร์ริมูรุคงโหดน่าดู ริมูรุ อัพเลยมาเป็นแถบ แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ กับบากิครับ ผมจัดการริมูรุเป็นที่เรียบร้อย ตบมือ โอเค เรียบร้อยครับ แมตช์นี้ครับ เราไปดูแมตช์ต่อไปกันดีกว่า คุณน้องปอน ใช่ไหม เลเวล 72M กดไปเลย สุ่มแค่รอบเดียวเจอเลยคน <laughs> มาดูกันนะ บากิ buff อีกแล้ว ก็เจอก็ buff อีกแล้ว buff ทันนะเมื่อกี้ หรือเปล่า <laughs> หรือเปล่า โอเคครับ ต้องอย่างนี้แมตช์นี้คงสู้ได้ไม่ยากเย็นนะ เรียบร้อยครับ กับเลเวลป้ายแดง 72 เสร็จเลเวล 96 ป้ายเหลืองไปที่เรียบร้อย ไปดูแมตช์ต่อไปกันดีกว่า อู้ จอมาลิมูรุลิมูรุโอเคดูกันเลย จัดมาพี่น้อง เคยเห็นในอนิเมะใช่ไหม คินาตะสู้กับริมิรุอะในภาคแรกแล้วมั้ง ครับวันนี้ผมจะได้เห็นกันจริงจังละ เอาครับเรียบร้อยครับฮินาตะครับโดนทีเดียวหายเลยเกินไป บากิมาแก้มือให้ครับฮินาตะมาเรียบร้อยครับฮินาตะไปอีกแล้ว โทษครับผมอัพฮินาตะมาไม่ดี <laughs> โอเค ทีเดียว135ปามบับครับไม่ไหวครับหนีก่อนเอาละ อุ้ยโหดนะริมูรุอะทีมผมมันเป็นไฟ ที่ผมก็ครบธาตุเหมือนกันนะ ไม่มีแสงมืด เดี๋ยวมันเป็นตัวแจกฟรีอะ <laughs> เรียบร้อยครับบากิครับจัดการไปดีเรียบร้อยแล้วครับกับริมูรุ ไม่ใช่ริมิรุนะ <laughs> อ่านชื่อให้ถูกครับ โอเคครับเสร็จที่เรียบร้อยครับก็มารับ quest กันก่อนเลย8 8อันตราหมายว่าอุลตราใช่ไหม ใส่ไปเลยครับ โอเคครับ ต่อไปครับเราจะไปเล่นหอคอยอนันต์กันเลยครับ10 ครั้งอีก3 ครั้งงั้นก็เราไปลุยกันเลยครับ เข้ามานะครับผมจังหวะนี้ครับผมขอไม่พูดนะครับผมเพราะว่ามันนานมาก <laughs> โอเคครับงั้นก็เพลงขึ้นครับ โอเคครับตอนนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับกับการเล่นหอคอยอนันต์อีก3 รอบรวมกันเป็น10 <laughs> เบลล็อกอดัมใช่ไหมกับ เรมโหดมากเลย <laughs> เก็บหมดเลยรับครับ30 ตั๋วกดไปเลยเรียบร้อย ก็ไปสุ่มกาชากันดีกว่าทุกคนเราจะมา หาวัตถุดิบให้บากิ <laughs> ถ้ามันเกลือนะมาดูรอบแรกกันเลยครับว่าจะได้อะไรครับโอ้โหเทนนิส เดนนิส รอบ2กบ7 ดาวโอ้โห ต่อไปครับได้อะไรครับนักมายากลมูล มาดูรอบต่อไปกันเลยครับ บาวชุดดำ เออ ได้อยู่ คือบาวโทเค็นนะทุกคน บาวทองอะ ฮิเมะ เออ skill คล้ายๆกันเลยนะ เหมือนแบบย้อมสีอะไรประมาณเนี้ย กดต่อไปกันเลยครับ ได้อะไร โอ้ ได้แดน เกลือจังเลย โอ้โห แดนป้ายเหลืองมาก็ใส่สิครับ โอเค เรียบร้อยครับ เดี๋ยวพอชุดดำกับแซลลี่ก็เก็บไว้ดีกว่าครับ ไม่มีตัวบินในทีมละ <laughs> แบบอนาคตได้ใช้แน่นอนครับ ตัวบินแบกครับ โอเคครับใส่ไปเลย โอเค โอ้ ตอนนี้บากิผมฮะ เลเวล 201 ไปที่เรียบร้อยแล้วนะ ตุจัด แต่เกียร์นี้กากจัด <laughs> โอเค วันนี้ครับเราขอลาไปก่อนนะครับ กับซีรีส์ปั้นไอดีใหม่ไปสู่เทพครับ EP ที่ 3 ใช่ไหม เออ วันนี้เราขอลาไปก่อนนะทุกคน สวัสดีครับ และบ๊ายบายครับ